มาที่ข่าวของหนุ่มคนนี้ค่ะ เป็นหนุ่มหน้าใสจิ้มลิ้มน่ารักมากความสามารถคนนี้นะคะ น้องคชา AF แปด ค่ะ เขาได้รับรางวัล Gmember Award สองพันสิบเอ็ด นะคะ ในสาขาศิลปินที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปีค่ะแหมเข้าวงการบันเทิงมาไม่เท่าไหร่ก็ได้รับรางวัลนี้แล้วนะคะ เอาล่ะค่ะ บรรยากาศของการรับรางวัลจะเป็นยังไงกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
ข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวดีที่หนุ่มน้อยคชา AF แปด ของเราสามารถไปคว้ารางวัล Gmember Award สองพันสิบเอ็ด ในสาขาสุดยอดศิลปินน่าจับตามองแห่งปีมาครอบครอง ซึ่งรางวัลนี้ถือเป็นรางวัลแรกในชีวิตการทำงานของเขาเลยนะครับ และที่สำคัญการมอบรางวัลครั้งนี้ เขาก็ได้สุ่มเลือกผู้ที่โหวตมาเป็นผู้มอบรางวัลให้กับมือเลยด้วย คชาจะรู้สึกยังไงบ้างไปชมกัน
สวัสดีครับคชา AF แปด ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Ozoning Fresh ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้สงสัยคชามาทำอะไรใช่ไหมคชามารับรางวัลครับ ก็คือรางวัล Gmember Award นะครับ สาขาสุดยอดศิลปินน่าจับตามองแห่งปี ตอนนี้ไม่มีมือพอที่จะจับตาตัวเองได้แล้วนะ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะ แล้วก็ทุกๆคนเลยครับที่เป็นกำลังใจที่คอยโหวตให้จนคชาได้รางวัลนี้ เหมือนเป็นรางวัลที่ ทุกๆคนมอบให้กับคชาเองกับมือครับผมงั้นก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากครับ ครับผมแล้วนี่ก็เป็นรางวัลแรกเลยนะ ที่คชาได้ตั้งแต่เริ่มทำงานมาครับ ตั้งแต่มีโอกาสได้เข้ามา ทำงานอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นเป็นรางวัลชิ้นแรกของคชาต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ ครับผมแล้วรางวัลนี้นะครับมีความพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่งครับ คือรางวัลนี้จะสามารถเปิดให้บุคคลทั่วไปที่ โหวตให้นะครับผมเป็นคนมามอบรางวัลนี้ให้กับมือตัวเองเลยครับผมและพี่ที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับก็คือผู้โชคดีที่มีโอกาสได้มามอบรางวัลนี้ให้กับคชาครับผมสัมภาษณ์หน่อยดีกว่าพี่ชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อนัทครับ
ครับผมก็รู้สึกยังไงบ้างวันนี้มีโอกาสมามอบรางวัลให้คชา
<laughs> ตื่นเต้นมากเออปกติก็ตามคชาตลอดแต่ว่าไม่เคยได้เข้าเข้ามาใกล้คุยขนาดนี้
ครับ
วันนี้ก็เลยแบบ มีความสุขมาก
ครับและนี่ก็เป็นหนึ่งบุคคลนะผู้โชคดีที่ได้มอบรางวัลให้คชาก็ต้องขอบคุณพี่เขาแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ มอบรางวัลนี้ให้กับชาครับ ก็ขอฝากผลงานคชาไว้เลยแล้วกันนะครับกับเพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนะที่ทุกคนเคยฟังแล้วก็อยากจะให้ฟังกันอีกเรื่อยๆแล้วก็ยังมีผลงานพิธีกรรายการซินิพอตนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสได้ลองเล่นซิทคอมชื่อเรื่องสถานีรักพักรบนะเป็นเรื่องแรกครับยังไงก็ขอฝากผลงานทั้งหมดไปด้วยแล้วกันนะครับติดตามผลงานคชาไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องคชาด้วยนะคะ ขอให้ผลิตผลงานดีๆมาให้แฟนๆได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ